ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ มื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่07นะครับเนาะ กะหลายค่ายหลายอาจารย์ครับงวดที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้ หลุดไปหลายอาจารย์เนาะครับ FC เนาะ ธรรมดาครับ FC แก้ตัวใหม่ ครับเนาะ ครับเอาได้แต่ได้เบิ่งนำกันครับ FC
กราบนมัสการครับผม
การนมัสการครับอาจารย์
เจริญพรจ้ะ
ครับผม
ตามลาวพัฒนาวันศุกร์ที่
ตาม <laughs>
ไฟล้างตา
29
ไฟล้างตา
ร่างกาย
ลองล้างให้ได้ เมื่อวานเนี่ยรุดปุ๊ดหายมวยหายต้อยเลย
โอ้ ครับ
หลุดมัด
รุดไปแบบบ่เห็นฝุ่นเลยเมื่อวานเนี่ย
โอ้ยออก71นะมาออก77เนาะ
วันที่เท่าไหร่มื้ออื่น
29ครับ
ยิบใช่บ่
ครับ29ครับ
โมเมนต์30บ่มื้ออื่น
30
เอาอื่น30บ่
มื้อนี้29ออกมื้ออื่น30
โอ้มื้อนี้29
30 กันยา
ออก 30โอ้ยแสดงว่าผมเว้าผิดซั่น โอ้ออก30
ม
มันื้สุกร์เด้30
ออื่น มันสู่วันนี้วันนี้วันพฤหัส29
วันศุกร์ที่ 30 โอ้ผมเว้าบางนึงเพราะว่าวันศุกร์ที่29ว่าซั่นผมเว้าผิด
โอ้
แสดงบึงปฏิทินทิศ
ปูใหญ่มากเว้ย
807
โอ้ ผู้บ่าวเนี่ยนะผู้บ่าว
782
โอ้
หาเลขวิ่งก่อน
ว่าเราอยู่วัดอยู่นาเบิ่งฟังห่มผ้าคือเนาะ
เท่ากับ
เออคือเห็นแต่เหมือนในที่ถ่ายคลิปไว้
เลขวิ่งมาแล้ว
ถ่ายไว้อยู่ ถ่ายไว้อยู่ตอนอยู่โรงพยาบาล
เลขวิ่ง3กับ4
ว่าตอนที่ลองงาน
ครับโอ้ยบ่ได้ไปเล่นน้ำยาก
กราบนมัสการครับผม
ผมก็ได้
โอ้ดีแล้วหายแล้วหายแล้ว
หายปกติแล้วมันมา
ปล่อยเล่าก่อน
ปองก็โอ้
หางปากหางปอก
สับปะร่างสมองไหม
7 8 2
เรียกเล่านะมันจัน
7 7
โอ้ย รอๆแหละๆน้ำมันนี่
7 8 2 7 7
มันอะไรมันดู นั่นแหละ เอาเลยบอกครับเอาแต่หวยแต่ในการให้มาเลย
คือมาบ่ชนกันเนาะบัดนี้ บ่ชนกันจักตัวเลย
บ่สน บ่สนละจับคู่รถ
บ่ชนกันจับคู่เดี๋ยว เลขไม่ชนกันเลย ตัวนี้เลยใส่เนาะ อยากเป่าดีหลาย เอาตัวนี้ใส่เลย เลขล่างเด้อตัวนี้เด้อ
ครับ ล่าง
ล่างวิ่ง3กับ4
ว่าอันนี้บนอันนี้เลขวิ่งบนล่าง
โอ้ตัวเลขวิ่งบน
บนเลขวิ่งมาสุดบนงวดที่แล้วมันรุดเมื่อวานนี่รุด นี่เลขล่างตัวนี้นี่วิ่งเลยเนี่ยจับคู่35 36 37 45 46 47 55 56 57เอาอันนี้เอาตัวชน เพราะมันเลขมันชน ล่างนี่วิ่งได้ วิ่งลูด ล่าง มันชน5 5ตัวเดียว ตัวนี้ ชนที่5ได้เลขเป้าอยู่ ชนที่5เน้น5 6 5 5 4 5 3 5
ล่างวิ่งหาตัวเดียวมาครับอาจารย์
ชน5ตัวเดียว
ครับ
คือจะล่างตายเราชนตัวเดียว เมื่อวานชนหลายโพด1 2 3มันชนสักหนัก3ตัว <laughs> มื่อนี้ชนตัวเดียว <laughs> มื่ออื่นนี่ชนตัวเดียวชน5ตัวเดียว
เดี๋ยว เอาจง
<laughs>
โอ้ ล่างวิ่งหาตัวเดียวเลยป่ะครับ
เมื่อวานมันชน3ตัวมันจับยาก
ครับ
มื่อนี้มื่ออื่นนี่มันชนตัวเดียวชน5ตัวเดียว <laughs> ชน5ตัวเดียว คืออยู่ คือล่างตาได้อยู่ นอกเจ้ามือพร้อม บน
เน้นราคานะครับอาจารย์
7 8 2 8 2 9 8 0หาตัวชน
โอ้ยยังไงก่อนเนี่ยฝนนี่โอ้ย ตก
ฝนมันพายุ
เบิดมือบ่มื้อนี่
มันบ่อยู่ทางเฮาซื่อๆได้
ทางอื่น
ครับ
ม
ท่วมื้
อนี้มันช่วงนี้มันลงอุบลแล้ว
ทางอื่นท่วมหมดละ
อืม
ช่วงอุบลน่ะยังลงอุบลแล้วเดี๋ยวเที่ยงๆนี่ก็จะไปยโส
ครับ
ยโสร้อยเอ็ดต่อไปขึ้นขอนแก่น กลางคืนจะฮอดขอนแก่นน่ะ <laughs> เอาตัวนี้ใส่เอาตัวชน ถ้ามันชนเอาใส่สองตัวพอบน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อืม
บนจับเลย8 3 8 4 9 3 9 4 0 3 0 4วิ่งให้เน้น วิ่งให้เน้นที่4มันเลขวิ่งมี3กับ4 เลขบน
โอ้ 3 กับ 4
แต่ว่าเน้นที่4 3นี่กันลื่น <laughs> เลขบนนะ ลองสูตรใหม่บ่
เน้น 4เนี่ย
นี่ละสูตรใหม่อยู่ไสน้อสูตรใหม่ข่อย
บนนี่วิ่ง3กับ4มาอาจารย์
หาสูตรใหม่ก่อนค่อยหาบ่เห็นมันบันทึกไว้ไสล่ะ
บน
เน้น4บ่ครับ
เน้น4
8
ครับ
เน้น84 94 04โอ้ยว่าจะเฮ็ดสูตรใหม่ให้ FC เบิ่งบ่ได้ หาสูตรบ่เห็นจักลืมไว้ไสบัดนี้ บ่ได้เบิ่งดอก
ครับ
ครับ
<laughs> ไหนล่ะ หาก่อน อยู่ไสล่ะ
ส่วนตัวเน้นก็เน้น บนเน้นติด4เนาะครับเนาะ บนเน้นติด4บนเน้นติด4
เดี๋ยวลองหาสูตรใหม่ให้เบิ่ง
สูตรใหม่อีกดิ
หาบ่เห็น ถ้าเผื่อมันสิเดิน
ครับ
โอ้ฝนกระตกบัดนี้
ฝนก็ริน
ฝนมาแล้ว
ก็ได้ซ้ำนี้แล้วเนาะอาจารย์เอาซ้ำนี้แล้วเนาะ
เออได้ทำนี่นะ
ครับ
สูตรใหม่หาบ่เห็นจ้อย
ครับครับ
เดี๋ยวหาก่อน มื้อวันจันทร์ค่อยหาใหม่สูตรใหม่
ครับผมครับผมเอาขอกราบขอบพระคุณอาจารย์หลายๆครับผมให้แนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ครับ FC แต่ขอพามาเมืองอีกเนาะครับเนาะเลขลาวพัฒนาของปู่07งวดวันศุกร์ที่30นี้นะครับ FC เนาะ ครับส่วนล่างปู่เพิ่นก็ให้วิ่ง5ตัวเดียวเนาะครับเนาะจับคู่มี35 36 37 45 46 47 55 56 57เนาะ FC เพิ่นก็ปู่เพิ่นก็เน้นให้ที่5ติด5นะครับ FC 35 45 55 56 57นี่ครับคือตัวเน้นเป็นบนเนาะครับเนาะ บนล่าง เอาส่วนบนครับ FC บนปูมันให้วิ่ง3กับ4เน้นที่4เนาะครับเนาะ จับคู่ก็มี83 84 93 94 03 04ปูเน้นให้ที่84 94 04นี่ครับ FC เอานี่คือลาวพัฒนาของปู่07นะครับเนาะ จับหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ FC มักกะจัดขัดกะพานเนาะครับเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ครับ FC งวดวันที่30นี่ ครับแต่ว่าบนปูมันก็จับให้6หางหนึ่งเนาะครับเนาะบ่หลาย ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำเลยเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มเนาะแต้มก็มาติดตามให้ฝากพี่ฝากน้องฝาก FC สายลาวพัฒนานะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนโชคดีโชคมันนะครับเด้อ เอาไว้พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับผม
มีไข่ด้วยนี่อ๋อมีไข่ด้วย